น้ำเบ้าแมว แป้งหอมมะลิ นม มายองเนสแล้วก็แยมบลูเบอร์รี่ ตอกไข่แบบชาวล็อก จากนั้นเอานมมา ปาดออกบีบใส่แม่ม คนให้เข้ากัน แป้งหอมมะลิฉีกจกใส่แม่มเลย คนเข้ากัน ทุบแม่งเลยเกลือ เทใส่แม่งจะเค็มไปไหมเนี่ย มือกูเพิ่งไปชักว่าวมาด้วยอสุจิแมวบีบใส่ปาก แล้วคนออกไป แล้วคนให้เข้ากัน เวลาจะแดกของบ้าง ต้องแดกเหมือนชาวล็อกแบบนี้ โยนฝานี่คืออาวุธประจำกาย จก กิน ยำยำยำโอ้แม่งดีเลยสัตว์ อืม งำงำแดกละหำโดเปิดไฟถึงหนึ่งล้านองศาโอ้ไม่แสนเดียวก็พอ ตั้งกระทะบีบน้ำเต้าแมวลงไป แม่งเรื่องอ่อยเลย แล้วก็ใส่ส่วนผสมเทแม่งลงไป อืมแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มมา อืม มองควยอะไรพ่อนั่งอยู่นั่นน่ะมึงเห็นไหมเฮีย อืมนี่ เชฟตัวจริงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเทน้ำเมาแมวแบบฉบับขาวลงไปในไห แล้วกูก็จะปั้น อืมปั้นแม่งทะลุโลกดิเลยสัตว์อ่า อ่า อืมดูสิ อืมมองคุยอะไรเฮ้ย อืม เอานมออกมา วาง แล้วก็แยมบลูเบอร์รี่ที่มีโภชนาการดีแซ่บอร่อยนี่เดี๋ยวกูกินโชว์สัตว์ถ้าไม่เชื่ออืมอร่อยชิบหายเลย มากินกันได้แล้วอ่า ทอมเอาครีมมาทาหนวดให้กูหน่อยกูอยากโกนหนวด อืมดีเยี่ยม โกนหนวดแบบชาวล็อก อืม เฮ้ย มึงรู้จักมิสเตอร์เจสันหรือเปล่าวะ เห็นไหมเนี่ย ตัวจริงเสียงจริง ไอ้สัตว์งำงำงำมองคุยอะไร